ฝากฝากลูกด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เมนูไหน เราอย่ารบกวนเลยเดี๋ยวเขามีงานเช้าฮะปล่อยเขานอนไป
วันนี้มาลุกน่ารัก
ใครครับ
แม่แม่ ครับ
เนี่ยคือมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วมันก็ส่งให้เรา ก่อนแฟนไซน์มีอะไรก่อนแฟนไซน์มีอะไรลูก
ก่อนแฟนไซน์มีแฟนฉัน
เปิดบ้านต้อนรับสื่อของพวกเรานะครับ
ก็ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog Open House ต้อนรับสื่อนะครับปังปังปัง เออวันนี้นะครับผมปองพบสำรันเชอก่อนจะมาเป็นผู้ที่เปิด vlog วันนี้นะครับ แล้วก็ไม่ น้องคนอื่นยังไม่มา อืม ให้ถ่ายฮะเป็นใคร ตอนเราอย่ารบกวนเลยเดี๋ยวเขามีงานเช้าฮะปล่อยเขานอนไปเออวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นงานแรกที่จะได้ เจอหลายๆคนในรอบวันปีใหม่นะฮะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับว่า Tia ห้าหนึ่งเนี่ยจะมีอะไรให้ติดตามต่อ เออผมนะครับกลับภูเก็ตแล้วก็ไปไปเที่ยวกับเพื่อนพอดีว่ามี
เพื่อนผมตอนที่เอ้ยผมซิ่วนะฮะมีเพื่อนจากรามาเขามาที่ภูเก็ตก็เลยไป เอ่อขึ้นเรือตกปลาคือเพื่อนไปตกแล้วผมกลับไม่ทัน แล้วทีนี้ก็ไปสวนน้ำก็คือ คลิปที่ผมลง ซึ่งผมอะเสียใจมากเพราะสวนน้ำอะเขาไม่ให้เล่นบอร์ดแบบนั่ง ซึ่งมันเป็นบอร์ดแบบที่ผมเล่นปกติ
ผมก็เลยได้เล่นท่ามาอวดทุกคนนิดเดียวแต่ว่าไว้วันไหนผมได้เล่นก็จะมาอวดเพิ่มนะครับ อุ้ย สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ นี่น้องเจสุดหล่อนะฮะ
รายการอะไร
เอ่อ vlog vlog สลับ
เอ่อ
Open House
เบื้องหลัง Open House ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็
ตอนเช้าเป็นยังไง
พิธีกรมือใหม่ด้วยนะครับ พี่ภพ
ตอนเช้าเป็นไงบ้างฮะ
เรื่อยๆพี่ ดีครับก็ไปกับ เพื่อนสนิทคุณมา
นี่
ใช่ ดาราภาคใต้กับเด็กเลี้ยงวัวออกงานด้วยกัน
buddy ฮะคู่หูดู
ไม่ไม่ได้เลยเลยเมื่อเช้าเชื่อมั้ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความสนุกในอีกรูปแบบ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสาระไม่มีน้ำจนเขาถึงขั้นต้องบอกว่าแบบขอนะขอเนื้อบ้างอะ
ก็คือถือว่าชัดเจนฮะ
เขาอยากเป็นหมอครับ
ตอนแรกผมไปเขียนว่าอะไรรู้ป่ะอยากเป็นเจ้าของบริษัท หรือว่าตอนแรกผมจะเขียนว่าอะไรอาชีพในฝัน ให้ทาย ผมแต่ผมกลัวแบบพี่ไม่ใช้จริงไงผมเลยเป็นดาราตลกแล้วกัน
ไปจริง
แต่เป็นแล้วนะฝันเป็นจริงแล้ว
พี่สวัสดีครับ สนใจเข้ามาไหมฮะ สวัสดีครับ Happy New Year ครับพี่
น้องพครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ
อุ้ยไม่ไม่ยังยังไม่ถึงครับ
ถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วถูกเทปออนก็ถึงพอดี ขอให้น้องพบนะครับ มีความสุขในวันอ่าปีใหม่ของจีนนะครับ แล้วก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้คิดดี แล้วก็สมปรารถนาทุกประการเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยครับ
นี่เขา
ขอให้น้องพบเริ่มการแต่งหน้าที่เอ่อได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกช่างผมได้เลยครับ มีเยอะแยะมากมายเลย
เดี๋ยวผมส่งต่อให้น้องชายผมก่อนนะครับ ฝากฝากลูกด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวลงไปให้นะคะ อุ้ยสวัสดี เนาะ อุ้ย
โตโต้ครับ
น่ารักอ่ะ
โตโต้ครับ
หายพี่นิดเดียว พี่ขอนิดเดียวพอ อันนี้ทีมงานสั่งมา
คือหน้ายังไม่ได้แต่งอย่าเพิ่ง
ขอโทษครับ
เออหน้าไม่แต่งเลย
แล้วแล้ว
ไม่สวัสดีสวัสดีกล้องให้พี่พอ
สิวขึ้นเลย
สวัสดีสวัสดีกล้องให้พี่พอแค่นี้พอเบิร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้อง
เออใช่แล้วก็บอกว่ามาทำอะไร
เอาเลย
งาน Thanksgiving ขอบคุณขอบคุณสื่อนะขอบคุณสื่อ
งานขอบคุณสื่อปีใหม่ครับ
บ๊ายบายครับผมขอเวลาไปแต่งหน้าก่อน
ผมยื้อกล้องไว้ก่อน
ได้นะเนี่ยเดี๋ยวอยากเริ่มถ่ายแล้วบอกพี่นะเดี๋ยวพี่มาเอาคืน
ไม่อยากถ่ายแล้วถ่ายวอล์กครับ
น่ารักอ่ะ
เอาอันนี้ลงไหม
ครับสวัสดีครับผมชื่อ
พี่กิตน่ารักอ่ะ ส่งกูจะว่า
รูปเหรอ
พี่กิตขี้เกียจนะครับ
นี่เป็นเส้นหน้าลงมาเฉย
โอเค
ฮะ
โอเค
ว่า
โอเค
เออ โฟกัสต้องกดโฟกัสที่หน้า
อาภูมิสุวรรณ
โตโต้มีอะไรจะคุยด้วย
อุ้ยทำไมหวานจังอ่ะเอ้ย ตายังเพิ่งตื่นเลยอ่ะพี่ทำไงให้ตาตื่นอ่ะ
ผมอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับ ในเมื่อด้วยความที่แบบว่าเป็น กิจกรรม Thanksgiving ผมก็เลยเอาใจนักข่าว
ไม่ใช่ ขอบคุณสื่อ
อ๋อเป็นประธานได้ไงวะเนี่ย อ๋อด้วยความที่แบบว่าเป็นงานกิจกรรมขอบคุณสื่อครับผมเลยแบบว่าให้เกียรติสื่อในการใส่สูทมาวันนี้แล้วก็แต่งตัวค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า วันนี้ ผมคือเขาบีบมาว่าวันนี้น้องสกายอ่ะไม่มีน้องเชนไงเขากลัวน้องสกายเหงาเลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้สกายอยู่กับโตโต้เลย เดี๋ยวผมอ่ะจะเดินนำเอง
เพราะเราเป็น
ประธานบริษัท หรือว่า ซี อี โอ นั่นเองครับผม
หรือ อี ซี โอ
เฮ้ย เฮ้ย ที่ที่พี่เจมบอกชื่ออะไรนะ E
E C O
เขาย่อมาจาก Eco Eco
Eco โคกระบือโคกระบือ
โคกระบือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Co Business นะ ไม่ใช่ Co Business
ไม่ใช่
โคกระบือ
ไม่ใช่ Economic
ดีครับผม
ทำอะไรครับวันนี้
อ๋อ นี่ครับ ดูเปิดของจาก Instagram มาครับ เขาส่งมาให้ผม
วันนี้มาในลุคไหนครับ
ลุกพี่เขาบอกลุกซน
เฮ้ย แล้วผมแล้วหนูสนไหม
ๆไม่ครับ
ไม่สนหรอ
เรียบร้อยครับ
โอ้ยเรียบร้อย
พี่กิตวันนี้มาลุกน่ารัก
ใครครับเฮ้ย
แน่
วันนี้เป็นไงครับ
ดีครับถือว่าดีครับกำลังยังไม่ได้เริ่มการสัมภาษณ์นะครับ
ดี
ผมว่ากำลังดีนะครับถ้าเริ่มก็น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ
โอ้ย
ครับผม
วันนี้เตรียมพร้อมมาไงบ้างครับ นอนเต็มอิ่มไหมครับ
ครับ
อืม
เต็มอิ่มครับ
วันนี้นอนมากี่ชั่วโมงครับ
ไม่รู้อ่ะ ผมตื่นไปโรงเรียนตอนหกโมง
อืม
ก็เยอะอยู่ครับ
โอเคครับ
แล้วผม
อันนี้กินข้าวยังครับ
กินอะไรครับ
กินอะไรครับวันนี้ ไม่ได้ไม่ได้กดดันเลยนะนี่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่กดดันเนาะไม่กดดันเนาะเอ้ยถูกต้องลูกดีแหละ
โอ้โหสุดหล่อมาแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
อันไหนพี่ลองถามแบบผมสิ
วันนี้นอนมากี่ชั่วโมงลูก
วันนี้มานอนมาเมื่อกี้ครับ
เฮ้ยนอนมาเมื่อกี้เหรอลูกกินข้าวยังลูก
กินแล้วครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่โต
เป็นวันที่ดีวันหนึ่งครับ
เออ
แล้วมันกดลงยังไง
นี่ไม่ไม่มันมัน
กดลง
ปึ้ง
จ้าบมาก หน้าอ้วนมาก
ไม่ได้ลูกเรานอนเต็มอิ่มลูก
เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย
จุ๊บถูก ลูกเช็คครับลูกเช็ควันนี้ ลูกเช็ควันนี้ลูก
โอ้
เช็ค
ไม่
ผิวขาวขึ้นไหมฮะ
ขาวขึ้น
เพราะผมใช้ Spectra Band Ultra Protection
แล้วผมล่ะ ตัดที่ไหน
ตัดที่เธอซาลอนครับ ส่วนที่หน้าผมเนี่ย
Kissing
ล่าสุดเนี่ย คือสิวหายไปหมดเลย เพราะดูแลอย่างดีโดยการที่ใช้การนิเย่ครับ Micellar Cleaning Water ขวดสีชมพูเท่านั้นครับผม นี่
เออแล้วเรื่องเรื่องขนอะไรอย่างงี้ล่ะ
เรื่องขนเรื่องขนไว้ใจใคร
การนำคลินิกเท่านั้นครับ สามารถไปดูได้พี่เอเชียไปมาแล้ว
แล้วถ้าอยากกินแบบอาหาร feel แบบญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ล่ะ
อากิครับ อากิเนี่ย เป็นโอมากาเสะที่เรียกว่าชั้นนำนะฮะ อยากให้ทุกคนได้ไปลอง
แล้วถ้า
กิจก็ไปกินมาแล้วด้วย
เสื้อผ้าของใช้ล่ะ
เออเผื่อไม่รู้นะฮะว่าเสื้อผ้าที่ไหนเอ้า
ฝั่งไหนลูกฝั่งไหน เออ
คอมโพเนนต์เท่านั้นฮะนี่คือมั่นใจถึงขั้นที่ผมใส่มาในงาน Open House เลย คือระหว่างดู Love Sick เนี่ย อาจจะนอนดึกไปบ้าง เพราะว่าซีรีส์เรา on แล้วตอนห้าทุ่มใช่ไหมฮะ อาจจะติดนิสัยยังแก้ sleeping schedule ไม่ได้ ก็ขอแนะนำหมอน สามารถไปซื้อได้ที่ Friday Merch ครับ
ปีนี้เนี่ยมงคลเออปีนี้ปีงูใช่ไหมใช่งูทุกคนที่ชอบสีเขียวเปล่าครับน้ำเงินขาวเออแล้วถ้าอยากฟังเพลงอยากฟังเพลงครับไม่ว่าจะเป็นทาง Spotify Apple Music และ YouTube สามารถไปฟังเพลงของ Love Sick ของน้องซีได้แล้วมีทั้งเพลงจีบอยู่รู้ยังมุมไกลๆลงรักษาพอเลยขอแค่เป็นหรือว่าหนาวเลย สั่นเอ
กิจกิจก็ใกล้ใบเก่งมากจากงานที่แล้วที่ดูได้ เพราะฉะนั้นสามารถติดตามน้องๆทุกคนได้เลย เพราะทุกคนเนี่ยมีความสามารถอย่างเช่น Friday อะไรฮะ Friday อะไรฮะ
ไปเด้ฮะ
Friday Band
โธ่
สามารถไปติดตามได้แล้ว
แล้วถ้า
สมมติอยากอยากดูอะไรที่เป็นเกม
สนุกสนุกเกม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 อะไรดี
เกมโซนหรือเปล่านะ
เออ
ชื่อเต็มอะไรนะ
FridayCollege Game Zone นี่
เออ
สามารถไปติดตามได้แล้ว จะลงคอนเทนต์ทุกวันศุกร์
เออรายการท่องเที่ยวเหรอลูก
การท่องเที่ยว
ถ้ารายการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็น For Dog Club
แล้วอย่างถ้าสมมติแบบว่าไปตามงตามงานเวลาน้องๆไปออกงานจะสามารถดูอะไรได้บ้างนะแบบ
Walk One Day ฮะ
แล้วถ้าอยากฟังฟังเพลง cover ล่ะแล้วฟังฟังฟังเพลง cover ล่ะ
ที่อยากฟังเพลงเหรอฮะ เราสามารถติดตามโปรเจกต์ Tia Music ได้แล้วครับ ซึ่งรายแรกเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถแบบโดดเด่นมากครับ
มีใคร
ไม่บอกก่อนหรอก
รอติด
แต่ว่าเชื่อทุกคนรู้อยู่แล้ว แล้วก็อย่าลืมนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย จะมีการประกาศ สอง เรื่องใหม่ ต้องติดตามชมดูครับว่า Storyline เนี่ย จะเกี่ยวกับอะไร แล้วใครจะมีการแสดงบ้าง
เออและเร็วๆนี้ล่ะเร็วๆนี้ล่ะ
เร็วๆนี้นะครับ เราจะมี fan meet กันแล้ว
ก่อน fan meet มีอะไร
ก่อน fan meet เนี่ยจะมี fansign
เออก่อน fansign มีอะไรก่อน fansign มีอะไรลูก
ก่อน fansign มีแฟนฉันครับไปดู
มาชมบรรยากาศงานหน่อย
เนี่ยคือมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วมันก็ส่งให้เรา
ไหนมาพี่พบมาแนะนำเมนูอาหารหน่อยลูกมา
เอ่อสวัสดีครับ อันนี้ขนมจีนครับทำจากแป้ง แล้วก็อันนี้ข้าวครับทำจากแป้ง
ข้าวทำจากแป้ง
ใช่ครับ แล้วก็กินกินต่อ
ข้าวมันไม่ได้เกิดขึ้นเองเหรอ
ใช่
เชฟไฟบ้านของเราเนี่ยต้องการให้ทุกคนได้รับ เอ่อทานอาหารหวังว่าทุกคนได้รับทานอาหารห้าหมู่ครบ แล้วก็ได้รับสารอาหารครบครับก็จะมีตั้งแต่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนยันผักไฟเบอร์เลยครับแล้วก็ตบท้ายด้วยวิตามินจาก ผลไม้ครับซึ่งผลไม้ที่เราเลือกเนี่ยก็จะมีตัว เป็นมะละกอมีองุ่นแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเมลอนหรือเปล่า แล้วก็จะมีดอกไม้เอ่อ อันนั้นแล้วแต่แล้วแต่ฮะ ไม่ค่อยมีใครนิยมทานผมว่าอย่าเลย อย่า
แต่จริงๆมันทานได้นะลูกกล้วยไม้
ทานทานได้
อ่า
อย่าเลย
ไหนวันนี้พี่พบกินอะไรลูก
กินข้าวกับปลาปลาอะไรบางอย่างหวานหวาน
ปลาราดซอส
ปลาราดซอสก็กินเนี่ยก็จะกินแบบครบครบครับมีเมนูไหน
ดีใจมากเลยที่มาเจอ เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้สวัสดีครับสื่อจากไหนครับเนี่ย
อ่าจากช่อง Tia five one นะคะ
อันนี้ใช่ vlog vlog ป่ะครับ vlog
Vlog ค่ะ one day ค่ะ
ต้องเดินแล้วไหมฮะ
Walk away
Vlog ค่ะ คืออันนี้เราเน้น ชิมทุกอย่าง
ไม่ค่อยหิวเลย
ไม่หิวไม่หิวเราแค่ชิมชิมทุกอย่างเฉยๆ
ก็ผ่านไปแล้วนะครับ งาน Open House ของพวกเรานี่ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติพวกเรามาร่วมงานนี้ แล้วก็หวังว่ากับข้าวจะอร่อยนะครับ
ก็
ก็ฝากติดตาม Tia fifty-one ด้วยนะครับ ส่วนพวกผมก็จะไปนอนละฝันดีครับ
อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับการเปิดบ้านต้อนรับสื่อของพวกเรานะครับ เป็นไงบ้างสองคน
ก็
อะไรนะอะไรนะอะไรนะคุยโทรศัพท์อยู่ไม่ได้ยิน
แหมลูกค้ารักตาย
ไม่ได้ยินเลย
เอ้ยยังไม่เปิดฝาเลย
อ๋ออ๋อ วันนี้ก็สนุกดีแบบ joy ๆมันแบบเราเปิดบ้านเหมือนแบบเราเป็นเจ้าบ้านเนาะก็เหมือนเราเปิดบ้านที่บ้านเราแล้วก็มีเพื่อนมาบ้านแหละครับ
ใช่เราเป็นเจ้าภาพเนาะ
ใช่เพราะว่าเขาก็บอกว่าให้เป็นกันเองผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้เป็นกันเอง ก็เป็นกันเองอะแบบชิลๆแต่ก็สุภาพขึ้นมาหน่อย
วันนี้ก็
ขอบคุณพี่พี่ๆสื่อทุกคนนะครับที่
ใช่ครับ
มางาน Open House ของเรานะครับ แล้วก็อนาคตก็ได้เจออีกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ใช่แล้วก็รักพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
อืมไม่แล้วก็เรียกว่าไงอ่ะขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบว่าคอยสนับสนุนเรามาภายในปีที่แล้วแล้วก็พี่แฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนเรามาในปีที่แล้วนะครับ บอกเลยว่ารอบเนี้ยเราเจอกับพี่ๆสื่อมวลชน แต่ว่ารอบหน้าเราเจอกับแฟนคลับทุกคนแน่นอนนะครับผม แล้วเจอกันครับผมสำหรับงานต่อไปครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยล่ะ